คืนเดือนดับ ลมเหนือพัดเอื่อยผ่านยอดหญ้า หนองคำใต้สงบนิ่ง จนเหมือนโลกทั้งใบหยุดหายใจ ทว่าความเงียบนั้นกลับปนแปลก เหมือนซ่อนเสียงร้องอยู่ลึกๆใต้ผิวน้ำดำสนิท ชาวบ้านเล่าว่า ช่วงหลังมานี้ เมื่อแสงตะวันลับขอบนา บนกลางหนองน้ำ จะมีเงาพรายรูปหญิงสาวลอยวนท่ามกลางหมอกบางๆ ยาวสยายติดเนื้อเหมือนเปียกชื้นอยู่ตลอดเวลา และเธอจะกระซิบเรียกชื่อเดียว ชื่อเดียวเท่านั้น พุดตาน หญิงสาวที่ถูกเรียกหา พุดตาน ไม่เคยเล่าให้ใครฟังว่าเธอได้ยินเสียงนี้มาตั้งแต่วัยเด็ก เสียงกระซิบเศร้าเหมือนร้องไห้อยู่ในความมืด แต่คืนนี้เสียงนั้นต่างไป มันใกล้กว่าเดิม ชัดกว่าเดิม และสั่นสะเทือนลึกลงถึงหัวใจของเธอ ราวกับคนตายกำลังร้องขอให้เธอช่วยไขความลับบางอย่าง ที่ถูกฝังไว้ใต้หนองน้ำ และนั่นคือจุดเริ่มต้น พุดตานยืนอยู่บนคันนา หน้าเธอหันไปยังผืนน้ำมืดที่ไร้เงาจันทร์ ลมเย็นตีหน้า แต่ผิวเธอกลับเหนียวชื้นอย่างไร้สาเหตุ เธอรู้ วิญญาณมันอยู่ไม่ไกล เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง พุดตาน ลงมาเถิด ได้โปรด ปลายเท้าของเธอก้าวเข้าใกล้น้ำโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้น มือแข็งแรงดึงแขนเธอไว้ พุดตาน จะไปทำอะไรกลางคืนแบบนี้ เป็นเสียงของขุนวาริน หรือที่ทุกคนเรียกว่าขุนวา ชายหนุ่มผู้ดูแลความสงบของหมู่บ้าน เขามีแววตาเด็ดเดี่ยว แต่ฝังความเศร้าลึกจากอดีตที่ยังไม่เคยเล่าให้ใครฟัง พุดตานส่ายหน้า แต่เสียงกระซิบยังดังอยู่ในหู ราวกับเลื่อนไปอยู่ด้านหลังเขาแทน เธอเริ่มสั่น ขุนวา เสียงนั้นกลับมาอีกแล้ว เสียงไหน เสียงผู้หญิง ร้องไห้อยู่ในหนองน้ำ ขุนวามองเธอด้วยสายตาสงสัยปนห่วง เขาไม่เชื่อเรื่องภูตผี แต่เข้าใจว่าพุดตานมีสัมผัสบางอย่างที่คนธรรมดาไม่มี กลับบ้านเถอะ พรุ่งนี้ค่อยเล่าให้ฉันฟังทั้งหมด พุดตานพยักหน้า แต่ก่อนจะหันกลับ เธอก็เห็นเงาเปียกน้ำคล้ายผู้หญิงอยู่ริมสายตาแวบหนึ่ง ยืนมองเธออยู่กลางความมืด
รุ่งเช้า หมู่บ้านดูปกติ แต่สายตาผู้คนหลบเลี่ยงพุดตาน บางคนกระซิบกันว่า เธอไปเรียกผี บางคนเชื่อว่า เธอเป็นลางร้าย พุทธานมาหาแม่คำล่า หญิงสูงวัยที่ขึ้นชื่อว่ารู้เรื่องเก่าแก่ของหมู่บ้าน บ้านไม้ของแม่คำล่า กลิ่นใบยาและน้ำอบจางๆ เธอมองพุทธานด้วยดวงตาเศร้าลึกเหมือนซุกความลับหนักหนา หลาน คืนก่อนใช่ไหม ที่พรายหนองคำโผล่ขึ้นมาอีก พุทธานตกใจ แม่คำล่ารู้ว่าคือใคร หญิงชราถอนหายใจยาว คนที่เจ้าได้ยิน คือนางทับทิม หญิงสาวที่ตายอย่างมีเงื่อนงำเมื่อสิบปีก่อน เสียงในห้องเงียบสนิท แม่คำล่าก้มหน้า ชาวบ้านเล่าว่า ทับทิมหนีตามชายอื่น แต่ข้า ข้าเป็นคนสุดท้ายที่เห็นนางยังมีชีวิต และข้าว่ามันไม่ใช่อย่างที่เขาพูดกัน พุทธานจับมือหญิงชรา แม่คำล่า เห็นอะไรคะ แต่ก่อนแม่คำล่าจะตอบ ประตูบ้านก็มีเงาของชายคนหนึ่งผ่านมาเหมือนแอบฟัง เมื่อพุทธานหันไปดู เงานั้นหายไปแล้ว แม่คำล่าปิดปากตัวเองทันที วันนี้ข้าเล่าได้แค่นี้ กลับไปก่อนเถิดลูก ทว่า พุทธานรู้ แม่คำล่ากลัวอะไรบางอย่าง กลัวมากจนพูดไม่ออก คืนนั้น พุทธานนอนหลับไม่สนิท และฝัน ฝันชัดขึ้นกว่าทุกคืนที่ผ่านมา เธอยืนอยู่ริมหนองน้ำ มีหมอกหนาทึบ แล้วทับทิมปรากฏตัวตรงหน้า ใบหน้าซีดขาว น้ำหยดจากผมราวสายเลือด พุทธาน ช่วยข้า อย่าเชื่อเรื่องที่เขาพูดกัน ข้าไม่ได้หนีไปกับใคร พุทธานกลั้นใจ แล้วเจ้าตายได้อย่างไร หญิงสาวในความฝันสะอื้น ข้า ข้าถูกไล่ต้อน ถูกทำให้ไม่มีทางไป ทุกอย่างเริ่มต้นเพราะความริษยา และจบเพราะเจ้าแห่งอำนาจ ก่อนพุทธานจะถามเพิ่ม เงาดำรูปร่างชายคนหนึ่งก็ปรากฏหลังทับทิม ผลักเธอลงน้ำตรงหน้าพุทธาน ทับทิมจมลงไป มือเอื้อมคว้าอากาศ พุทธานร้องลั่น แล้วสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว เสียงลมหายใจดังผิดปกติในบ้านของเธอ มีเงาคนเปียกน้ำยืนอยู่ตรงมุมห้อง ก่อนจะค่อยๆ หายไปต่อหน้า
พุทธานรีบไปหาขุนวาเล่าเรื่องความฝันทุกอย่าง ขุนวาครุ่นคิด เรื่องนี้ไม่ใช่เล่นๆแล้ว คนตายยังไม่ไป เพราะความจริงยังถูกปิดบัง
เขาตัดสินใจพาพุตานไปคุยกับผู้ใหญ่บ้าน แต่เมื่อเอ่ยชื่อทับทิม สีหน้าผู้ใหญ่บ้านเปลี่ยนทันทีจากปกติเป็นแข็งตึง เรื่องเก่าก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องเก่า อย่าไปกระตุ้นให้มันโผล่ขึ้นมาอีก ลืมมันซะพุตาน น้ำเสียงนั้นทั้งสั่งทั้งขู่ พุตานรู้สึกถึงบางอย่างผิดปกติ และเบื้องหลังของผู้ใหญ่บ้าน เธอเห็นเงาเปียกน้ำยืนอยู่ เหมือนเฝ้าดูการโกหกนี้มาตลอดสิบปี คืนต่อมา ชาวบ้านผู้หนึ่งชื่อไกล คนที่เคยกล่าวหาทับทิมเสียงดังในอดีต ถูกพบหมดสติริมหนองน้ำ เสื้อผ้าเปียกจนเหมือนถูกดึงลงน้ำทั้งตัว เขาเพ้อทั้งคืนว่า ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้ามองไม่เห็น นางลากข้า ลากจริงๆ หลังจากนั้น เสียงร่ำลือเรื่องเงาพรายก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้งทั่วหมู่บ้าน ผู้คนหวาดกลัว และเริ่มโยนความผิดให้พุตาน พุตานเป็นคนไปปลุกมัน เพราะมันถึงกลับมา พุตานเจ็บปวด แต่ไม่หวั่น เธอรู้วิญญาณไม่ได้อาฆาตผู้บริสุทธิ์ ทับทิมกำลังตามล่าคนผิด และพุตานถูกเลือกให้เห็น ขุนวาเป็นเพียงคนเดียวที่ยังอยู่ข้างเธอ แต่สีหน้าเขาดูเครียด ราวกับมีเรื่องไม่อยากพูด
พุดตานกลับไปหาแม่คำล่าอีกครั้ง หญิงชรานั่งตัวสั่นอยู่มุมบ้าน เหมือนกำลังถูกเงาอะไรบางอย่างกดทับอยู่ แม่คำล่าเล่าให้พุตานฟังเถอะค่ะ แม่คำล่าร้องไห้ สิบปีก่อน คืนที่ทับทิมตายข้าเห็นนางวิ่งหนีมาทางหนองน้ำพอไกลกับใครอีกคนกำลังไล่ตาม ใครคะ พุตานถามเสียงเบา แม่คำล่าส่ายหน้า ข้าไม่เห็นหน้า แต่รู้ว่าเป็นคนมีอำนาจในหมู่บ้าน เขารู้เรื่องที่ดินของทับทิม ท่านนางยกให้ใครไม่ได้ นางก็ต้องหายไป พุตานนิ่งไป แล้วร่างของทับทิมล่ะคะ ทำไมถึงไม่เคยพบ แม่คำล่าเงียบ หนองคำน้ำลึกกว่าที่เห็น ใต้ผืนน้ำนั้น มีบางสิ่งเก็บศพไว้ได้นานเท่านาน พุตานรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น ขณะเดียวกัน เงาพรายก็ปรากฏด้านหลังแม่คำล่า มองพุทธซ้อนด้วยสายตาวิงวอนปนเศร้า จนวิญญาณสั่นไหว ขุนวาและพุตานตัดสินใจเปิดโปงทุกอย่างในคืนเดือนเพ็ญ พวกเขานำหลักฐานที่ขุนวาสืบมา คือเอกสารที่ดินและคำให้การของแม่คำล่าไปยังหนองคำ ในคืนเดือนเพ็ญน้ำในหนองกลับนิ่งสนิทผิดธรรมชาติ หมอกลอยต่ำจนมองแทบไม่เห็นพื้นดิน จู่ๆเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังขึ้นรอบตัว พุตานรู้ว่าทับทิมมาแล้ว
เงาร่างหญิงสาวลอยขึ้นบนผิวน้ำ งดงาม เศร้า และน่าสยดสยองในเวลาเดียวกัน ผมยาวหยดน้ำเหมือนเพิ่งถูกดึงขึ้นมาจากก้นหนอง ทับทิมพูดเสียงสั่น พุดตาน ขอบใจเจ้าที่ตามหาความจริงให้ข้า แต่อย่าเปิดเผยมันทั้งหมด พุดตานตกใจ ทำไมล่ะคะทับทิม ความจริงต้องถูกเปิดเผยไม่ใช่หรือ ทับทิมส่ายหน้า เพราะคนที่ฆ่าข้าไม่ใช่คนที่เจ้าคิด และเจ้ายังไม่พร้อมจะรู้ แล้วเธอก็ชี้นิ้ว ช้าๆ ตรงไปที่ขุนวาริน พุตานหน้าซีด ขุนวาถอยหลังหนึ่งก้าวไม่นะ ข้าไม่เคย ไม่ได้ทำอะไรทับทิม แต่ทับทิมพูดต่อ เจ้าคือคนหนึ่ง ที่มีส่วนให้ข้าตาย แม้เจ้าจะไม่ตั้งใจ คืนที่ข้าหนี เจ้าคือคนที่ปิดทางออกอีกด้าน เพราะคิดว่าข้าคือหัวขโมย เจ้าไม่เห็นหน้า แต่เจ้าเป็นคนทำให้ข้าหนีจนมาถึงหนองน้ำ เสียงหมอกแตกดัง พรึบ กระแสน้ำหมุนวนกลางหนอง ราวกับมีบางสิ่งตื่นขึ้น แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด มีใครอีกคน ผู้ที่ผลักข้าลงน้ำ ผู้ที่เจ้าไม่เคยนึกถึง พุดตานมองไปรอบๆ แต่ไม่เห็นใคร ทันใดนั้น มือเย็นเฉียบคว้าข้อเท้าพุดตาน แรงดึงมหาศาลพาท่าตกลงไปในน้ำมืด ขุนวาร้องเรียก พุดตาน เขากระโดดตามลงไป แต่สายน้ำก็ปิดปากหนองราวกับกลืนทั้งคู่ลงไปอย่างกระหาย เสียงสุดท้ายที่พุดตานได้ยินใต้ผิวน้ำคือเสียงกระซิบเศร้าของทับทิม ความจริงยังลึกกว่านี้อีกมาก อย่าเชื่อใคร แม้แต่คนที่เจ้ารักที่สุด หนองน้ำปิดสนิท เหลือเพียงหมอกบางลอยเหนือพื้นน้ำราวกับกลบความลับทั้งหมดไว้ตลอดกาล